สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการเล่นเพลงเก่านะครับ บางทีไม่ได้เล่นเพลงเก่าอย่างเดียวครับบางทีจะเล่นเพลงแปลกด้วยนะครับ ผมบางทีเล่นไปบางคนอาจจะงงเลยครับ เพลงอะไรเนี่ย มีด้วยเหรอไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยในชีวิตนี้นะครับอ่ะลองดูนะครับ เริ่มจากเพลงมันคืออะไรนะครับ ของมอสปฏิภาณนะครับ ผมถ้าพร้อมแล้วมันคืออะไร ตักตักตึงตึงดิ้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 งดึงดิ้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 งดึงดิ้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 งตึงตึงยังจำไม่ลืม เมื่อครั้งเธอจากไป ตึงตึงตึงยังจำฝังใจทั้งทั้งที่แสนนาน บางทีนึกไปในใจก็ยังสั่น เริ่มมีอาการที่ไม่รู้คืออะไร ตึงตึงตึงคือความเสียดายที่รักและผูกพัน คือความต้องการมีเธอไว้ในใจ คือความแค้นเคืองในวันที่เธอไป ไม่รู้ว่าสิ่งใดที่คอยร้อน ตึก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 ตึงตึกก็ยังคงไม่เข้าใจแอะดึงดึงเก็บกดและฝืนทน เอ๊ะเอ๊ะดึงดึงดึงอารมณ์มันมากมายปะปน ร้อนรนอึดอัดในหัวใจ ให้ทรมาน ดิ้ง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 ดึงดิ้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 ง.